สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคม EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่9เหรียญเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มกลับมาอ่านหนังสือเล่มใหม่กลับมานั่งถือนั่งที่ของเขาพักผ่อนเห็นไหมครับและกลับมาอยู่กับความสุขที่เงินทองรอบๆตัวเขาคือสิ่งดีรอบตัวเขาอะฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับกรกฎหลายท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับช่วงที่แบบเฮ้ยเริ่มกลับมาหันแบบศึกษาหาความรู้เพิ่มเริ่มกลับมาเมี่ยงมีสีสุขกลับมามีความสุขนะครับกลับมาเหมือนกับมีคุณภาพอีกครั้งหนึ่งเช่นโสดสวยรวยมากหรือว่าผู้ชายก็จะเหมือนกับกลับมามีสง่าราศีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีความสุขกับสิ่งรอบๆตัวสิ่งรอบๆตัวเข้ามานะครับฉันไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าถ้าเกิดใครโสดหรือว่าเลิกลาคนรักไปหรือปัญหาความรักเนี่ยก็ตอบไปว่าช่วงน่าจะเหมือนกับเริ่มได้รับสิ่งดีกับเรื่องราวที่เราผ่านมากับสิ่งที่เราทำเอาไว้ในมือเห็นไหมครับเหมือนกับหนังสือที่เราอ่านไว้อะที่เราเขียนเอาไว้อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเขียนด้วยกันดีนะครับผ่านอะไรกันมาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีฉันไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะเหมือนกับการได้รับคุณค่าได้รับสิ่งดีนะครับที่ตัวเองได้ศึกษาไว้ที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ที่ตัวเองได้เขียนเอาไว้ใครที่ทะเลาะหรือมีปัญหากับความรักเนี่ย ก็ตอบแบบนี้ว่าคนรักคุณก็เริ่มจะรู้แล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่สิ้นไร้ไม้ต่อนะตัวคุณเองก็เหมือนกับมีเสน่ห์นะตัวของคุณเองก็มีทางเลือกทางไปนะฉันไพ่เก้าเหรียญขอตอบแบบนี้เลยว่าคุณอาจจะเหมือนกับเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาได้แต่ชาริออตเข้ามาด้วยมีโอกาสพบเจอการเดินทางทางไกลต่างชาติหรือคนที่มีบุญวาสนาที่สูงสักฉันจะใช้ออตหมายความว่าการพบเจอความรักที่เห็นไหมครับป้ายสีดำอะไปทางนี้มันเจอทางที่ไม่ดีหลงทางแล้วมันก็เหมือนกับป้ายสีขาวอะมันเหมือนกับมอไซค์เนี่ยมันขี่ทางมันเดินทางไปข้างหน้าเห็นไหมครับผมเลยนะชาวราศีกรกฎในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับพบเจอทางไปพบเจอแสงสว่างพบเจอหนทางที่ดีกับตัวชีวิตของตัวเองเช่นพบเจอทางไปต่อแล้วเหมือนกับชีวิตของเราไปข้างหน้าต่อแล้วเหมือนกับมีความสุขมีความสว่างเข้ามามีสว่างสว่างสวัยเข้ามาพบเจอความรักที่ดีๆเข้ามาหรือพาประสบความสำเร็จเรื่องการที่เฮ้ยอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แย่นะอยู่คนเดียวก็เริ่มแบบเฮ้ยโสดสวยแล้วมีเสน่ห์มีการเงินที่ดีมีชีวิตที่ดีมากขึ้นผู้ชายก็เหมือนกับมีสง่าราศีมากขึ้นด้วยฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงพฤษภาคมเนี่ยอย่างที่ทำนายไปเหมือน EP ที่แล้วคล้ายๆกันคือเรื่องของการที่ มีเสน่ห์นะครับมีคนเข้ามาให้ความนิยมชมชอบมีคนเข้ามาสนใจพบเจอการเดินทางประสบความสำเร็จในชีวิตใครวางแผนเรื่องการเงินการเรียนต่อหรือว่าการไปต่อเนี่ยนะครับการใช้ชีวิตต่อเรื่องของการแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นเนี่ยก็ขอตอบเลยว่าเหมือนกับเจอทางที่ดีประสบความสำเร็จหรือใครที่เกิดมีปัญหาเรื่องความรักทะเลาะกับคนรักไปเนี่ยก็ขอตอบเลยเขารู้ว่าจะเสียคุณไปหรือว่ารู้ว่าคุณเนี่ย สามารถไปเจอทางที่ดีได้รู้ว่าเหมือนกับพ่ายแพ้ต่อความแบบความมีเสน่ห์ของคุณพ่ายแพ้ต่อความแบบความรักคุณค่าของตัวคุณเองนั่นแหละฉันไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่ Three of Pentacles เข้ามาครับใครหลายคนจะมีปัญหาเรื่องการที่เป็นไพ่สามเหรียญนะครับการไปเลือกคนอื่นนะครับเหรียญอื่นมากกว่ามีคน3คนเข้ามาเห็นไหมครับเขาอาจจะไปรักคนอื่นไปเลือกคนอื่นมากกว่าเรานะครับอาจจะไปสนใจสิ่งอื่นและมองคนอื่นดีกว่าเราอะแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณไม่ต้องไปพูดอะไรเลยคุณปล่อยไปตามเวรตามกรรมนะครับปล่อยวางไปเลยหลุดพ้นไปเลยถ้าเกิดจะเลิกลาหรือปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ เราไปห้ามเขาไม่ได้เราก็ต้องปล่อยเขาไปนั่นแหละแล้วพอคุณเหมือนกับทำในสิ่งของคุณคุณเชื่อมั่นในความรักของคุณคุณคิดว่าคุณทำเต็มที่หรือทำดีสุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ดีถ้าเกิดเขาคิดว่าเราไม่ดีพอเราก็ต้องยอมปล่อยเขาไปอะนะครับแต่พอคุณไปอย่างนั้นแล้วอะนะครับพอปล่อยให้สักคนนึงไปหรือยอมให้เขาไปเดินจากไปหรือคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับสู้เต็มที่แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากการที่ยอมเดินออกมาหรือยอมที่ถอยออกมาอยู่ในที่ของเราอย่างมีความสุขเนี่ยพอคุณเริ่มเป็นอย่างเงี้ยไพ่สามเหรียญหมายความว่าเขาก็จะเลือกสิ่งที่มันเป็นเหรียญทองเห็นไหมครับเขาก็จะมองมาที่เหรียญทองอันนี้แหละก็คือชาวราศีกรกฎเท่านั้นเองฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาคนรักเลิกรากันไปหรือมีการนอกใจนะครับใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลยมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกตัวเองเนี่ยว่าเอ้ยเรารักเขามากขนาดเนี้ยแต่เขาทำกับเราเหมือนกับคนที่เป็นของตายทำเหมือนกับเราไม่มีค่าอะไรอ่ะปล่อยเขาไปเถอะให้เขาไปเลือกคนที่เขาต้องการเถอะสุดท้ายไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักคุณเนี่ยจะกลับมาเลือกคุณจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณจะกลับมารู้เลยว่าคนที่ดีที่สุดหรือรักเขามากที่สุดหรือว่าคนที่ ควรจะเลือกที่สุดเนี่ยโดยที่คุณไม่ต้องไปพูดหรือต้องทำอะไรหรือต้องแสดงอะไรเลยนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับสามเหรียญก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าเกิดใครถูกนอกใจเนี่ยคุณเองต่างหากล่ะ ที่เป็นราชินีถือไม้เท้าหรือว่า Queen of Wands เข้ามาแล้วเราอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ได้หัวใจของเราคืนมาแล้วหรือเริ่มเจอความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่หลุดพ้นจากการที่ไม่อยากจะกลับไปเจ็บช้ำน้ำใจไม่อยากจะกลับไปเป็นตัวเลือกไม่อยากกลับไปลดค่าตัวเองอีกแล้ว ฉันไพ่ใบนี้ของแบบนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะไปโฟกัสเรื่องการงานเองจะไปโฟกัสชีวิตของตัวเองจะเดินทางต่อด้วยตัวของเราเองเราเองต่างหากล่ะที่ไม่อยากจะกลับไปชาวราศีกรกฎต่างๆหาล่ะที่ไม่อยากจะกลับไปหาคนที่คุณรักนะครับไม่อยากจะกลับไปเป็นตัวเลือกไม่อยากจะกลับไปเหมือนกับคนที่เหมือนกับถูกทิ้งหรือรู้สึกว่าถูกเลือกถูกทิ้งไปแล้วถูกด้อยค่าไปแล้วอะนะครับอยู่แล้วไม่มีค่าอะไรเนี่ยก็ออกไปอยู่ที่ของเราดีกว่าแล้วพอคุณอยู่แบบนี้สุดท้ายนะครับพอคุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรืออยู่ตัวเองได้เนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้เมื่อไหร่เนี่ยคนรักที่เลิกราคุณไปเนี่ยก็จะกลับมาเป็นไพ่เจ็ดดาบแอบกลับมาอ่านหนังสือแอบกลับเอาดาบเนี่ยเอากลับมาหาคุณนะผมเลยทำนะว่าคนที่เลิกราคุณไปจะมีการที่ไม่ซื่อสัตย์ทั้งที่คุณรักเขานะครับเลือกเขาทำทุกอย่างเพื่อเขานะครับ แต่เขาจะเดินจากคุณไปเลือกคนอื่นมากกว่าหรือมองว่าคุณไม่ดีมองว่าคุณเป็นปัญหาก็มีแต่ไพ่เจ็ดดาบใบนี้สุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะว่าเขาเจ็บปวดกลับมาครับเจ็ดดาบหมายความว่ามีใครปกป้องเขาเห็นไหมครับดาบสองเล่มมีโล่ด้วยอ่ะไม่มีใครคอยดูแลรักษาเขาเท่ากับชาวราศีกรกฎ ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าคนที่เลิกลาคุณไปมีการนอกใจการแบบไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาแอบกลับมาเพราะว่า เขาเจอปัญหากลับมาหาคุณเขาเหน็ดเหนื่อยกลับมาหาคุณไม่มีใครรักเขาหรือปกป้องเขาหรือว่าทำให้เขาเนี่ยเท่ากับชาวราศีกรกฎหรือคนที่มีคุณค่ากับเขามากที่สุดเขาอยากจะปกป้องรักษาเอาไว้เนี่ยก็คือคุณเพราะเหมือนกับเรื่องราวต่างๆที่คุณเขียนเอาไว้เต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับหนังสือต่างๆมันคือความรู้มันคือการที่เหมือนกับเราเคยผ่านเรื่องราวเราเคยคุยกันมาตั้งเยอะนะครับสร้างชีวิตสร้างนู่นสร้างนี่มาด้วยกันประสบความสำเร็จมาด้วยกันลำบากมาด้วยกันเดินทางด้วยกันมาตั้งไกลอ่ะแต่อยู่เขากลับเดินจากคุณไปเห็นไหมครับสุดท้ายพอปล่อยเขาไปแล้วอ่ะพอคุณจะอยู่ได้นะครับหรือกลับมามองว่าเราอยู่โฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขากลับมาตอนที่คุณเนี่ย ได้หัวใจแล้วพบเจอความรักใหม่แล้วนะครับมีความสุขมีสิ่งดีเข้ามาแล้วหรือมีการงานชีวิตที่ดีแล้วนั่นเอง ฉันไพ่ Queen of Wands กับไพ่ King ถือเหรียญเข้ามาครับทำนายชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยถ้าเกิดคุณโสดอยู่หรือคุณเลิกลาคนรักไปนะครับเกิน3เดือน4เดือนแล้วคุณหรือ9เดือนนะครับผมขอตอบแบบนี้ว่าเขาจะกลับมาอยู่ดีนั่นแหละแต่คุณต่างหากล่ะที่อาจจะเหมือนกับช่วงนี้ดวงชะตาเหมือนกับบอกให้คุณรู้เลยว่าไพ่9เหรียญ The Chariot มีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางต่างชาตินะครับหรือคนที่มันมีอำนาจวาสนานะครับคนสูงศักดิ์ธุรกิจนะครับเจ้าของอะไรเงี้ยผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือว่าคนที่มียศมีบารมีอะไรเงี้ยเข้ามาเป็นอัศวินถือไม้ขาวนะครับขี่ม้าขาวมาถือเหรียญเข้ามาในมือด้วยพบเจอคนรักที่มั่นคงเรื่องการงานการเงินก็ได้นะหรือมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้และไพ่ใบนี้หมายความว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคุณน่ะเพราะเขาถือเค้กในมือด้วยเห็นไหมครับมันคือวันสำคัญเขาเห็นความสำคัญของคุณเขาเห็นความรักเห็นคุณค่าของคุณด้วยเช่นการที่เหมือนกับเขาอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่คอยดูแลคุณไม่พอแต่มีถึงขั้นแบบซื้อบ้านซื้อรถทำนู่นทำนี่ให้กับเราทำให้เราคบแล้วคนรู้สึกเหมือนกับ มั่นใจอ่ะคบแล้วชีวิตของตัวเราเองดีขึ้นมีการไปทางที่ดีมีคุณค่ามากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นมีคนที่อยากจะทำเพื่อเราต้องมากมายเลยนะก็เลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกรกฎในช่วงพฤษภาคมเนี่ยนะครับคุณอาจจะพบเจอความรักที่ไปเจอทางที่ดีไปต่อเจอคนที่เข้ามาปกป้องอยากจะดูแลคุณอุปถัมภ์คุณเมตตามีคนสายเปย์ด้วยนะหลายๆคนเป็นแบบนี้เลยธาตุดินธาตุไฟนะครับหรือว่า ธาตุลมก็ได้นะซึ่งเป็นความรักที่ The Chariot อาจจะพบเจอคนผิวขาวสูงหรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหรือคนที่เป็นหมอตำรวจทหารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่เป็นต่างชาติก็ได้ซึ่งพบเจอความรักจากการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอนะแต่เป็นการเดินทางการท่องเที่ยวทางโซเชียลทางไกลหรือเพื่อนแนะนำสามเหรียญก็ได้นะครับซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มาทดแทนสิ่งที่มันสูญเสียไปสิ่งที่มันไม่ดีเห็นไหมครับเข้ามาแทนที่สิ่งนั้นน่ะหรือคนที่ทำไม่ดีกับคุณไว้เนี่ยก็จะกลับมาแบบ ในกรณีถ้าเกิดมันเลิกลากันไปนะก็จะกลับมาพ่ายแพ้เพราะรู้ว่าคุณจะไปได้ดีไงจะกลับมาพ่ายแพ้จะกลับมาเลือกคุณจะกลับมาต้องการคุณแต่อยู่ที่คุณนั่นแหละ อยากจะกลับไปหรือเปล่าเพราะชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเวลารักก็รักมากแต่เวลาเจ็บปวดเสียใจหรือถูกหักหลังทีนึงเนี่ยเราก็เหมือนคนคนนึงที่ไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดนะครับไม่อยากจะกลับไปเสียใจไม่อยากจะกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกอาจจะขอหัวใจของเราคืนมาอาจจะขอความรักของเราคืนมาหรือพบเจอความรักที่ดีแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นคนคนนึงที่ไม่ต้องการกลับไปเลือกสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นอีกถ้าเกิดเราหลุดพ้นไปแล้วนะเช่นไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไปไม่เกิน3เดือนเนี่ยไพ่ใบนี้คือค่อนข้างจะการแนะนำว่าอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาให้เขารู้ตัวเร็วขึ้นให้เขาเข้าใจเร็วขึ้นว่าเราเนี่ยมีคุณค่ากับเขาแค่ไหนว่าเรารักกันมากแค่ไหนว่าเราเห็นคุณค่าหรือสิ่งดีที่ผ่านมาด้วยกันบ้างหรือเปล่าก่อนที่มันจะสายเกินไปนั่นเอง ฉันมาดูไพ่ของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมแล้วการแนะนำกันดีกว่านะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Cups หรืออัศวินถือถ้วยเข้ามาทำนายว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ย ชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยอาจจะพบเจอสิ่งดีๆความสุขถ้วยเห็นไหมครับเอาคนขนมจีบมีคนเข้ามาขายขนมจีบมีความรักมากมายเข้ามาหาคุณอาจจะพบเจอความรักมากกว่า1คนนะครับที่เอาความรักความรู้สึกดีมาให้กับเราแน่นอนครับมันคือความสุขที่กำลังจะเข้ามาในช่วงของเดือนพฤษภาคมให้กับชาวราศีกรกฎนั่นเองแต่คนที่ขี่ม้าออกไปเห็นไหมครับทำร้ายคุณไปหรือใจร้ายคุณไปเนี่ยเขากลับมาด้วยการที่เขาไม่เหลืออะไรอ่ะผมเลยนะว่าสุดท้ายคนที่เลิกลาคุณไปไม่ว่าช้าหรือก็ตามนะจะกลับมาตอนที่คุณเนี่ยไปแล้วหรือว่าเขาไม่เหลือคุณแล้วเขาไม่เหลืออะไรแล้วอะให้กับคุณอย่างเงี้ยเขาไม่มีใครแล้วอะเขาถึงกลับมาหาคุณฉันไพ่หนึ่งถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะเป็นเดือนแห่งการที่ริเริ่มต้นชีวิตใหม่ริเริ่มต้นพบเจอความรักที่แท้จริงริเริ่มต้นมีความสุขด้วยมือของเราเห็นไหมครับด้วยความสุขด้วยตัวของเราด้วยการกระทำของเราอะฉันหนึ่งถ้วยขอตอบแบบนี้ว่ามีโอกาสพบเจอความรักที่มีความสุขมากขึ้นมีการเริ่มต้นความรักใหม่แต่เกิดใครเลิกกับคนรักไปนะครับ มีโอกาสอย่างมากเลยถ้าเกิดส่งคลิปนี้ไปหาเขาถ้าเกิดมันไม่สายเกินไปเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมารักกันใหม่อีกครั้งนึงมีโอกาสที่จะเหมือนกับผ่านสิ่งไม่ดีไปด้วยกันเดินทางมาด้วยกันตั้งมากมายอุปสรรคมาตั้งมากมายครั้งนี้ก็จะผ่านไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่เลิกลากันไปไม่เกิน3เดือนจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่เกินจากนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยอยากจะเริ่มต้นความรักใหม่กับเขาหรือเปล่าเพราะเขาเองเนี่ยกลับมาอยู่แล้วแต่คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เฮ้ยเราไม่อยากกลับไปเจ็บแล้วพอแล้วอะเลือกที่ปกป้องหัวใจตัวเองเพราะไพ่เก้าดาบหมายความว่า ร้องไห้มาหลายวันร้องไห้เวลาเจ็บปวดเสียใจหรือผิดหวังเนี่ยคุณเจ็บกับเรื่องราวที่ผ่านมากับเขาเยอะมากๆเลยนะครับฉันไพ่เก้าดาบขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เจ็บปวดเสียใจและยากที่จะหวนคืนกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีกหรือเหมือนกับไพ่เก้าดาบอะเราอาจจะผิดหวังกับการที่เขาคนหนึ่งทำร้ายเราหรือมองว่าเราไม่ดีอะแล้วพอเราออกมาได้จากความฝันร้ายออกมาได้จากความเจ็บปวดออกมาได้จากการเสียใจเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับคนที่ไม่ยอมกลับมาอยู่ในห้องนี้แล้วไม่อยากจะกลับมาโดนทำร้ายอีกต่อไปแล้วนั่นแหละเพราะเจ็บมาเยอะแล้วเสียใจมาเยอะแล้วร้องไห้มาเยอะแล้วกับเรื่องราวที่รอคอยเขากับเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกันกับเรื่องราวที่เขาทำไว้กับเรานั่นเองฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าไพ่เก้าดาบ บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าถ้าเกิดใครร้องไห้อยู่ตอนนี้สิ่งดีๆเดี๋ยวมันก็มีอยู่เห็นไหมครับมันรอให้คุณเดินออกไปมันรอให้คุณผ่านตรงนี้ไปให้ได้แค่นั้นเอง ฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีไพ่5เหรียญเข้ามาครับวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยวันนี้คุณอาจจะร้องไห้เสียใจแต่สุดท้ายคุณจะเจอความรักที่มันเป็นที่พักของคุณโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอ่ะถ้าเกิดใครคือรักแท้เนี่ยมันไม่ต้องพยายามมันไม่ต้องเหนื่อยเลยนะเดี๋ยวเขาจะตามหาเราเขาจะไม่ให้มีวันที่ทำให้เราร้องไห้เสียใจหรือผิดหวังอยู่แบบนี้เขาจะรับเราเข้าไปในหัวใจของเขาเขาจะรับเราเนี่ยกลับมานะครับกลับมามีความสุขกลับมาเลือกเราไม่ใช่ปล่อยให้เราเดินทางแบบนี้ถูกทิ้งไว้กลางทางแบบนี้หรือเหน็ดเหนื่อยหรือเจ็บปวดเสียใจแบบนี้นั่นเองก็เลยทำนายว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณมีโอกาสจะไปเจอความรักในที่ของคุณตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมีโอกาสเดินทางไปเจอสิ่งที่มันพักกายพักใจสิ่งดีๆนะครับมากกว่าการที่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่มันผ่านมานั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ